พี่น้องยายมีแนว นำเสนออีกแล้ว ยายสิเฮ็ดลาดหน้าอีกแล้ว ยายซิมมึงแล้ว ต้มกระดูก ต้มกระดูก น้ำซุปแล้วจ้าแล้วก็เอาผักใส่แล้ว ยายสิเฮ็ดลาดหน้ามื้อนี้ อาหารเย็นมื้อยายจ้า หม้อหน่วยเก่าลูกเดิมจ้า หม้อในนี่มันฟดดีพี่น้อง แล้วมันก็ลูกพอดี กับเหมาะกับ กาว่า อิ่มหมดเฮียนเลยจ้า น้อยก็นี่ก็บ่ได้ดอกจ้า หลานยายกินหลายจ้ะ ยายก็เฮ็ดกินตาม มีตามเกิดของยายละวะ มีหมูมี ไก่ก็ต้มลงน้ำกันล่ะพี่น้องจ้านี่ ผักอ่อนดีดี จากสวนจ้า ยายบ่ได้ทายแต่เริ่มต้น ลูกโทรมา ลูกโทรมาเลยค่ะรับโทรศัพท์ ก็เลยบ่ได้ทายซ้ำ ต้มกระดูกใส่ บ่มีผู้ทายให้พี่น้องจ้า ยายก็เลยทนเฮ็ดเอาเองจังซี่ล่ะจ้า ก็บ่เห็นคักปานใดเนาะพี่น้องเนาะอดเอาเด้อจ้า ปล่อยผักเป็น นั่นจักหน่อย ผักเพิ่นสลดจักหน่อยก็เอาแล้ว ต่อไปยายก็สิเอา เนื้อลงเลย เนื้อยายหมักไว้ บ่มีกุ้งมีหมึกดอกจ้า อึ เฮ็ดกินแบบ ตามใจเจ้าของนี่แหละจ้า ท่านได้ฟดท่านได้นั่นดอก หม้อเดือดจนน้ำบกพี่น้องจ๋า บ่ต้องฟ้าวคนเพิ่นดอกยายหมักหมูลง ทำราดหน้ากินจ้า คนได้ไปจ้า ผักเต็มหม้อเลยจ้า คนแล้วละคนแล้ว ให้เข้ากันแล้วสิได้ ใส่สามชั้นพี่น้องจ้า ส่ำนี้ก็เลิศหรูแล้วจ้าบ้านนอกบ้านนานะจ้า ไม่ต้องมีกุ้งมีหมึกจ้า ยายก็สิเอาแป้งใส่บัดนี้ ก็เป็นอันจบสิ้น เฮ็ดแบบทุลักทุเลพี่น้องจ้า ยายก็สิ ฟ้าวเทลงเลยมือเดียวพี่น้องจ้าอื้อถ้วยโลด แป้งสิข้นก่อนจ้า มือเดียวจ้ะ ใบเตยออกก่อนพี่น้องจ้ะ เสร็จแล้วจ้า ยกลง พอดีเลยพี่น้องเอ้ย ที่แรกว่ามันน้ำหน่อย บ่หน่อยเด้อจ้าโอ้ยบ่ทันได้เอาเต้าเจี้ยวมาใส่เลยเออ บ่ใส่ก็ได้วะส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ้า